ว่าเรายังไม่จบ กับมัน โอ้ยเพื่อนเพื่อนรอเราด้วยดิเพื่อน
There's a reason why we lose.
นะครับทุกคนก็อยู่กับผม MVT K หลอดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Baby in Yellow เหมือนเคยนะครับ วันนี้ฉากที่2มาเริ่มกันเลยครับ Let's go
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have
One
new client message.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
ไม่ได้วะ โอ้ อ้าว โอเค มันไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งกับมัน ตามกระต่ายสีขาวไป ดูดีเนาะกระต่าย พิกแมนคุ้มข้าง โอเค ผมไม่ต้องอ่าน ปวดหัวมากเลยเดี๋ยววันนี้นะ เอามาเอากระต่าย นี่รอดจริงไหมเนี่ย แต่ก่อนอื่น โอเค อยู่นี่เอง เอ้ยไอเด็กเชี่ย จับน้อง จับยังไงมันอันนั้นอยู่ น่าจะใช่แหละ มาเลย เล่นดนตรี โอเค อะไรเนี่ย กระสิกรับย่อ อ้อ รู้แล้วว่าเขาให้มีไว้ตรงนี้ทำไม เชี่ยเชี่ย โทรศัพท์แหลกหรือว่าอะไรวะ โทรศัพท์ไม่น่าจะ อันบั๊กได้ไม่ใช่ดิแหลก ก็ถือว่า Oppo A15s ก็ถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะเกมนี้ ไม่ตกโอ้ เป็นทุกคนลดเสียงก่อน งั้นแล้วก็ ไป เริ่มเล่น ไม่สน อย่าไปโกงอย่าไปเครียด ตามหลักของผมไว้เลย ไฟดับ เอก แย่ละไฟดับ เอง ไม่เครียดเลยเหรอ จงระวัง เป็นคำเตือนที่ ดีที่สุดเลย ห้องตรงนั้นหรือเปล่าล็อกเกอร์ตรงนี้นะ ป่ะ ตาถั่วจริงๆเราเนี่ย สีชมพูต้องใส่อีก ให้ตายสิสีชมพูมันอยู่ไหนแล้ว เอาเฮ้ย รหัสคืออะไรวะ อันนี้น่าจะเป็น รหัสอยู่ไหน C3 ง่ายไปปะ ถ้าจะไม่ผิดตู้นี้อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ 17 โอเค 4317ถูกต้องด้วย แล้วมันไม่มีอะไรเลย สลับหน้าเงินมันต้อง ไอเราก็ไปเสียเวลากับไอ้ท่อนั่นตั้งนานที่แท้มันง่ายแบบนี้นี่เอง อ้าว แล้วได้ของเหรอ อ๋ออยู่นี่เอง ผมว่าผมจะตัดช็อตไปช็อตนั้นดีกว่าแต่ เพื่อคอนเทนต์เนาะโชว์ความโง่ให้ทุกคนดู หยิบน้องขึ้นมา รู้แล้วว่าเขาให้เอามาทำอะไรที่แท้ ผมก็อัจฉริยะเหมือนกันนะดี และโหดร้ายด้วย อะไรเหรอ เอาอีกจ้า โอ้ บักหา ไปบีไปบีเขาพูดไปบีเขาพูด ให้ตายเถอะโทรศัพท์ผมเล่นไม่ไหวจริงๆทุกคน อ่ะรออีกสักรอบนึงคงไม่ตายหรอกมั้ง เฮ้ยน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ไอเราก็วิ่งเร็วกว่ามันอีก ผมว่าผมตายว่ะ มาเชิญชะตาความตาย อีกสักรอบนึง เจอจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละคนเฮ้ยเฮ้ยชนะชนะเฮ้ยคนโอ้ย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  โอเค รอบสุดท้าย ถ้าโทรศัพท์ผมไม่ไหวจริงๆคงไปคุยกับโยมว่าแล้วนะโทรศัพท์ อ้าว ที่นี่คือบ้านใหม่ในฝันของผมเลยอ่ะ น้อง ผมควร ออกไม่ใช่เหรอ มันบอกว่าทางออก เฮ้ย เพื่อน แกคิดดีแล้วเหรอที่แกมา ดูแลมันนะ เอ๊ะไม่เห็นกับตาเหรอชีวิตก่อนเองนะ วายนั่นมันเป็นปีศาจเว้ย ไอ้เพื่อนยาก คิดดีๆ ขอร้อง เฮ้ย เกมมันน่าจะรอผมว่ะ โอเค แล้วผมก็ไปงัวอยู่ตรงนั้นต้องนาน เอาจังหวะนี้โทรศัพท์ผมแหลกแล้วเอา เอ้ากุญแจสีชมพูคือของดี กุญแจสีชมพูกุญแจ มันพังแล้ว โอ้โห มาได้เวลาหยิบน้องไปนอน ในสุดก็ได้กลับมา สู่ บ้านแสนสุข ฉันต้องออกไป ป้าไปนอนปะ ไหนๆมันก็จะถึงเวลานอนของแก ก่อนไปก็แกล้งกันหน่อย ถ้าเราทำเป็นเมินเฉยล่ะ ฉันไม่รู้สึกง่วงสักหน่อย ตกใจนะพ่อ ไปไปกระต่ายไปกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยรอแล้วด้วยกระต่ายน้อย ถ้าไม่ถึงทางมัน โอ้ โอ้โอ้อย่าขอร้องเราอยากกลับบ้านแบบดีๆ
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
เฮ้ยนี่มันนิทานที่เราเล่านี่เนาะ ใช่เปล่า ไอ้ part แรกที่เราทำคลิปนี้นะ
Dark corridors he chased her.
เฮ้ย
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
เหมือนมันจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้เรารู้ว่ะ
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
อุ้ยตอนนี้งงจริงๆเลยนี่ว่าทางไหนไปทางไหน ตายตายตายมึงตายไปนั่นน่ะ เออเอาจริงดิ เราต้องพาน้องไปนอนจริงๆดิ ถ้าเราเปลี่ยนฉากได้ ได้ ถ้าเปลี่ยน อย่าเอ็นดูเขา เขาไม่ชอบ เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า ไปไปไปเพื่อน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 ไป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  ทิ้งหมอนั่นเนาะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉากตอนนั้นมันยังไม่มีนี่นะเฮ้ย เฮ้ย ตอนที่เราไปดูคลิปของพี่คาร์ลอส PPM ไม่ใช่แบบนี้เหรอ อันนั้นแบบใหม่เปล่า เฮ้ย จะไม่ได้ เอา โอ้ยเชี่ยเอ้ย เชี่ยเราต้องหนีมันอีก โอ้ โอ้ โอ้ยเนาะ เอาใช่ ใช่ เฮ้ยโย่ เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไอ้สามเหลี่ยมนั่นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมประตูนี่ เออ ห้องนี้ห้องนี้ โอเค ขอบใจเพื่อน โอ้ ขอฉันบีบหน่อย อย่าบอกนะว่าเรายังไม่จบ กับมัน โอ้ยเพื่อนเพื่อนรอเราด้วยดิเพื่อน เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอเราด้วยรอเราด้วยรอเราด้วยเพื่อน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  เอ้ยเพื่อนเพื่อนโย่เฮ้ยโย่ วิ่งสิเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าไม่ใช่คนเดียว มันจะมีอีกมากมาย นั่นแหละ ในสุดก็จบ ในสุดก็จบ เออทุกคนคงเห็นผมดีใจขนาดนี้เลย เออในสุดก็จบสักทีเออเดี๋ยวค่อยไปฉากที่3เนาะตื่นเต้นมากโอ้โหงั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอทุกคนไม่อยากขอดีกว่าก็แล้วแต่ว่าใครอยากกดติดตามก็กดติดตามได้ใครอยากกดไลค์ก็ให้ผมก็กดได้เลยนะครับทุกคนคลิปนี้ผมเกือบเป็นโรคหัวใจวายแน่นอน <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ